สายมั่นต้องฟัง คว้าโอกาสลงทุนให้พอร์ตเติบโตได้ในระยะยาว ผ่านกองทุนรวมได้ที่ KKP Mobile App
พบกันกับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลกแบบคลุกวงในสไตล์มันๆกับผมพงศธร ลีลาประชากุล เก็งกำไรหรือกลยุทธ์ ครั้งนี้เราจะมาคุยกันนะครับ เพราะว่าหุ้นกลุ่ม Meme Stocks Bitcoin กลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ถูกดันขึ้นมาหลักๆ จากพลังของนักลงทุนรายย่อย ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ ครั้งนี้เป็นตัวสร้างกระแสต้องบอกว่ามาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมีโอกาสที่จะไปต่อด้วย เพราะพลังของนักลงทุนรายย่อยครั้งนี้ แข็งแรงจริงๆ จะส่งผลอย่างไรนะครับ กับภาพรวมตลาด นักลงทุนควรจะต้องตีความการกลับมาของนักลงทุนรายย่อยนี้อย่างไร แล้วก็สุดท้ายนะครับคำแนะนำของเราถ้าเอาภาพของนักลงทุนรายย่อยที่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนั้น คำแนะนำการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศเป็นอย่างไร สัปดาห์นี้ครั้งนี้คุณอยู่กับผมนะครับ เหมือนเช่นเคย พงศธร ลีลาประชากุลนะครับ ในฮั่นแน่แชร์รอบโลก ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ แหมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเองเนี่ยทีมงานที่อยู่ในกองถ่ายก็บอกว่า อย่าลืมไมค์นะครับ ผมเดินเข้าห้องส่งมานี่คือลืมหยิบไมค์ส่วนตัวมาด้วยนะครับ โอ้โห นี่เป็นการสะท้อนเลยว่าไม่ได้เจอกันนานจริงๆนะครับ ก็เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เข้าสู่ประเด็นฮอตประเด็นฮิตในครั้งนี้กันเลย มาที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับ Meme Stocks Meme Stock คืออะไรนะครับ Meme Stock ก็คือหุ้นที่ถูกพูดถึงในโซเชียลมีเดียจากนักลงทุนรายย่อยเป็นหลักเนี่ยครับ มันเริ่มมาเองเนี่ยในช่วงโควิดล็อกดาวน์นะครับ ปี สองพันยี่สิบ กลางๆ ปลายๆ ณ ตอนนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรใช่ไหมครับ พร้อมทั้งได้เงินอุดหนุนมาจากทางรัฐบาล นำโดยในฝั่งสหรัฐเนี่ยครับ ก็เลยมีการเข้าไปคุยกันเก็งกำไรกันในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐ หุ้นขนาดเล็กหุ้นที่ยังไม่กำไรหุ้นที่ valuation สูงๆเองเนี่ยถูกดึงง่ายมากเลยนะครับ ตอนนั้นนี่คือระเบิดระเบ้อเลย แล้วก็หนึ่งในตัวละครหลักตัวหนึ่งนะครับที่เข้าไปเป็น อินฟลูเอนเซอร์ในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ เหล่านั้นเองเนี่ยคือชื่อ Roaring Kitty นะครับ ขอแปะหน้าเขามาดังนี้เลยนะครับปังเขาชื่อจริงๆเนี่ยชื่อคีธกิลนะครับ
Hey, what's up, everybody?
คนคนนี้เองเนี่ยมีบทบาทอย่างมาก
I wanted to make a video about my investment style, like a high-level overview of my investment style.
ในช่วงที่ Meme Stocks มาบูมแรงๆ ตอนสมัยปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เขามีการทวีตหรือว่าโพสต์อะไรก็ตามในโซเชียลมีเดียนั่นเองเนี่ย หุ้นนี่คือขึ้นกระจายนะครับ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ easy easy มากเลย ซึ่งครั้งนี้เขากลับมาใหม่นะครับ ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยครับ Roaring Kitty นี้มีการโพสต์ภาพภาพหนึ่งเข้ามาใน Twitter นะครับ เป็นภาพที่ผู้ชายเนี่ยครับกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้สบายๆชิลๆ มือสองข้างเนี่ยก็จับเกมนะครับ controller อยู่ดีก็ move ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยครับ โอ้โห แค่นั้นเนี่ยครับ เป็นการทำให้เกิดการ spark นะครับ ของพลังนักลงทุนรายย่อยอีกครั้งหนึ่ง ถามว่ามันบ่งชี้อะไรนะครับ แค่แบบนั่งพิงสบายๆ เล่นเกมอยู่แล้วก็ขึ้นมา เหมือนกับตั้งใจเพิ่มขึ้น นั่นแหละครับ คือความหมายของ Roaring Kitty นะครับ ว่าตอนนี้คือได้เวลาเอาจริงแล้วสินะ หลังจากนั้นมานะครับ หุ้น Meme Stock เก่าๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GameStop เอ เอ็ม ซี ไปจนถึงผองเพื่อนใหม่ๆเองเนี่ย คือมากันค่อยๆทยอยแล้วก็ทยอยมาเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับ เป็นการสร้างสะท้อนถึงความมั่นใจของตลาดอย่างเดียวไม่พอนะครับ นักลงทุนรายย่อยเองเนี่ยก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยขาขึ้นมาสักพักใหญ่แล้ว หนำซ้ำได้ rubber stamp นะครับ จากหัวหน้าแก๊งของ Retail Investor ก็คือ Roaring Kitty นะครับ มาบ่งชี้ว่า โอ้โห จุดนี้แหละ เป็นจุดที่หุ้น Meme Stocks น่าจะไปต่อ ซึ่งก็ไปต่อจริงๆนะครับ แต่การไปต่อของ Meme Stocks นั่นเองเนี่ย มันก็ไม่ได้ราบรื่นแล้วก็สวยหรูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาเล่นเป็นรอบนะครับ ก็มีบางช่วงนะครับว่าหุ้น เอ เอ็ม ซี ขึ้นเร็วมากนะครับ หลายร้อยเปอร์เซ็นต์ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่พอพื้นฐานมันไม่มีเนี่ยครับ มันก็กลับมาลงใหม่ แต่นักลงทุนรายย่อยก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ หมุนไปหาหุ้นตัวอื่นๆ พร้อมทั้งหมุนไปใช้ instrument อื่นๆด้วย มันมี stat อื่นที่น่าสนใจนะครับ นอกเหนือจากราคาของหุ้นที่มันซิ่งเหลือเกินแล้วเองเนี่ย มีดังนี้เลยนะครับ ชาร์ตแรกขอแปะมานะครับ ปัง ชาร์ตนี้เกี่ยวข้องกับสัดส่วนของนักลงทุนรายย่อย ที่เข้าไปมารุมมาตุ้มกับหุ้นกลุ่ม tech ที่ยังไม่มีกำไรนะครับ หรือพูดภาษาอังกฤษเท่ๆว่า non profitable tech ปัจจุบันนี้สัดส่วนของนักลงทุนที่เข้าไปมารุมมาตุ้มเนี่ยครับ ถ้าคิดเป็น volume กับสัดส่วนการเทรดทั้งหมดนั้นเองเนี่ย คิดเป็นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านฟังไม่ผิดนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เองเนี่ยเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ที่มีการ track กันมาเลยนะครับ แล้วก็สูงกว่าช่วงที่หุ้นกลุ่ม Hyper Growth ซิ่งพวกนี้ collapse กันมาตอนช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย ร้อนแรงมากนะครับ นอกเหนือจากนั้นไม่พอนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูข้อมูลตัวอื่นๆที่บอกว่าไปใช้ instrument อื่นนั้น มีการเข้าไปเก็งกำไรใน call options ในระดับที่สูงด้วยนะครับ volume trade ของ call option นะครับ ถ้าเทียบกับ option ภาพรวมต่างๆ นั่นเองเนี่ย ตอนนี้คือขึ้นมาแถวแถว หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เป็นรองเพียงแค่ในช่วงที่สมัย เอ อาร์ เค เค Hyper Growth พวกนี้มันพีคจัดๆในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นไม่พอนะครับ ถ้าไปดู notional ของ call options เหล่านี้ โดยเฉพาะถ้าเจาะเข้าไปเนี่ยครับ call option ที่อายุเหลือน้อยมากๆ ก็คือวันนี้ออกมาปุ๊บ เดี๋ยวหมดอายุเลยเองเนี่ย เป็นการบ่งชี้ถึงการเก็งกำไรสุดๆนะครับ ปัจจุบันนี้ยอดการซื้อขายถ้าคิดเป็นมูลค่าของ notional นั้นขึ้นไปแถว ส สองจุดแปด ล้านล้านเหรียญนะครับ ไม่เคยเจอตัวเลขนี้มาก่อน ต้องบอกว่าพลังของนักลงทุนรายย่อยตอนนี้แทรกซึมทุกหย่อมหญ้ามากเลยนะครับ แล้วก็น่าจะ influence กับภาพรวมของตลาดด้วย ก็เป็นที่มานะครับว่านับตั้งแต่ที่ตลาดหุ้นสหรัฐ crash ลงไปแรงๆในเดือนเมษายนนะครับ การเด้งขึ้นมาของหุ้นเองเนี่ยมันไปกระจุกตัวกับหุ้นกลุ่ม tech ไม่พอนะครับ มันไปกระจุกตัวกับหุ้นที่เป็น tech ไม่กำไรนะครับ performance มีดังนี้เลยนะครับ ขออ่านตามชาร์ตนะครับ เดี๋ยวชาร์ตขอขึ้นไปด้วยนะครับปัง เอส แอนด์ พี นะครับ ถ้านับตั้งแต่ที่ เอส แอนด์ พี เนี่ยไปทำจุดต่ำสุดในวันที่ แปด เมษายนนะครับ เด้งขึ้นมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ NASDAQ บวกมาแถวๆ สี่สิบ นะครับ หุ้น tech ที่ไม่กำไรบวกมา ห้าสิบเจ็ด นะครับ โอ้โห ว้าวเลยใช่ไหมครับ หุ้นกลุ่ม Meme Stock บวกมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หุ้นตัวที่มีความเกี่ยวข้องกับ Bitcoin บวกขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ฟังไม่ผิดเลยนะครับ ถามว่า Bitcoin มาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะนะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับ Bitcoin ใน balance sheet ของบริษัท แหม นอกเหนือจากนักลงทุนรายย่อยที่ลงทุนกันแล้วนะครับ ผมก็พาดหัวไปเลยครับ Bitcoin ใน balance sheet ของบริษัท พูดกันภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ Bitcoin Treasury Companies มีหลายบริษัทเนี่ยครับ เห็นทางเห็นประโยชน์นะครับ ถึงการ adoption ใช้ของ Bitcoin เท่านั้นไม่พอนะครับ ก็มีการประกาศลงทุนกร้าวเลยนะครับ ว่าบริษัทของเรานอกเหนือจากทำกิจกรรมปกติแล้วเองเนี่ย เงินที่ได้มานะครับ จะเอามาลงทุนใน Bitcoin เท่านั้นไม่พอนะครับ จะไปกู้หรือออกหุ้นเพิ่มขึ้นมา เพื่อมาซื้อใน Bitcoin แล้วมายัดใส่ใน balance sheet ตัวเองเนี่ยครับ ว้าวไหมครับ จริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เพราะว่าหัวหน้าแก๊งคนคิดริเริ่ม การนำ Bitcoin ลงทุนตัวนี้เข้ามาใส่ใน balance sheet ของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ในช่วงโควิดแล้วนะครับ บริษัท MicroStrategy นะครับ มีการใช้กลยุทธ์นี้นะครับก็เรียกว่า Bitcoin Treasury Company เองเนี่ยในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ นะครับเขาถือ Bitcoin เนี่ยเยอะมาก นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับคือหุ้นเด้งเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสัก แปดเก้า เท่าเนี่ยครับโหดมาก แต่ก็มีความผิดเพี้ยนอะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่ามูลค่า Market Cap นะครับของบริษัท MicroStrategy ซึ่งก็เปลี่ยนชื่อเป็น Strategy แล้วนะครับในช่วงกลางปีนี้เองเนี่ยมีสูงถึงเกินกว่ามูลค่า Bitcoin ที่เขาไปถือประมาณ หนึ่ง เท่านะครับ หมายความโอ้โห ตลาดเองเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามีการคาดการณ์นะครับถึงการเติบโต Operation ของบริษัท Strategy อันนี้ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะว่าบริษัท Strategy ซึ่งเป็นบริษัท software company นั่นเองเนี่ยรายได้หลักจากธุรกิจซอฟต์แวร์นี่คือแทบไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปขึ้นตรงกับเรื่องของมูลค่า Bitcoin นะครับ แต่ไฉนไหนนะครับทำไมมูลค่า Market Cap ของบริษัท Strategy ถึงยังสูงกว่ามูลค่าของ Bitcoin ที่เขาไปลงทุนในบริษัท ก็มาจากเรื่องความคิดของนักลงทุนโดยทั่วไปนะครับ นอกเหนือจากบริษัทที่เขาไปซื้อ Bitcoin นั่นเองเนี่ยนักลงทุนก็เชื่อว่าไม่แน่นะ ราคาของ Bitcoin ก็อาจจะเพิ่มขึ้น หรือบริษัท strategy นี้อาจจะใช้กลยุทธ์ต่างๆเองเนี่ยเข้ามาเป็นตัวสนับสนุนนะครับทำให้เกิดมูลค่าของ Market Cap เองเนี่ยเร่งโตขึ้นหลังจากนี้ก็เป็นได้ เป็นการคาดหวังอนาคตล้วนๆเลยนะครับ อาจจะไม่สอดคล้องอะไรกับมูลค่าปัจจุบัน เท่านั้นไม่พอนะครับ กลยุทธ์เหล่านี้ไม่ได้มีการใช้เฉพาะบริษัท strategy อันนี้ มีการใช้เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลายบริษัทเองเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ฟังผู้ชมอยู่ก็คุ้นชินกันนะครับ ขอไล่มาเลยนะครับ Tesla ก็เคยประกาศนะครับว่าจะมีการเข้าไปซื้อ Bitcoin ตอนนั้นก็คือช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ บริษัท Block Coinbase Riot Platform GameStop ไปจนถึง Trump Media ด้วยนะครับ ก็มีการประกาศเข้าไปซื้อ Bitcoin เท่านั้นไม่พอนะครับ ด้วยการที่ช่องตัวนี้เองเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นจุดที่ทำเงินได้แบบไม่รู้จบนะครับ ก็คือแค่ประกาศมาเนี่ยครับหุ้นก็ขึ้นได้ ประกาศออกมาว่าจะไปซื้อ Bitcoin โอ้โหทำไมมันง่ายขนาดนี้ใช่ไหมครับ มี สามสี่ บริษัทนะครับที่น่าสนใจ แล้วก็อยากจะมาเล่าให้กับทางผู้ฟังผู้ชม บริษัทแรกนะครับอยู่ในประเทศญี่ปุ่น บริษัทนี้นะครับชื่อ Meta Planet นะครับ เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมนะครับ ก็เป็น hotel chain ทั่วไปเนี่ยแหละ กลายเป็นว่าในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผู้บริหารประกาศนะครับว่าเราเองเนี่ยก็ยังคงทำกิจกรรมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมนะ แต่จะขอทำธุรกิจหลักอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น Bitcoin Treasury Company นะครับ มีการเข้าไปซื้อ Bitcoin นะครับเข้ามาใส่ในงบดุลหรือ balance sheet ของบริษัทตัวเองหุ้นนี่คือเด้งโหดมากเลยนะครับ ถ้านับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เองเนี่ยบวกไปแล้วประมาณ หกพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ หกพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกสิบ กว่าเด้งนะครับ จุดที่พีคที่สุดเองเนี่ยคือขึ้นไปถึงหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ ขอแปะชาร์ตสวยๆมาให้ดูดังนี้นะครับว่า performance ของบริษัท Meta Planet เป็นยังไงนะครับ ซึ่ง Meta Planet นั่นเองเนี่ยถ้าไปดูในแง่ของมูลค่าพื้นฐานนั้นต้องบอกว่าฮอตมากๆนะครับ valuation นี่คือร้อนแรงสุดๆ เพราะว่าธุรกิจในฝั่งของโรงแรมเขาเองเนี่ยรายได้นี่คือบางบางมากเลยนะครับ คิดเป็น พี อี เนี่ยคือประมาณ หนึ่งพัน เท่านะครับ ถ้าคิดเป็น price to sale เองเนี่ยคือประมาณ สองร้อย เท่า โอ้โห ต้องทำเงินขนาดไหนครับเนี่ยเพื่อจะมาใช้ทุนกับสิ่งที่นักลงทุนจ่ายไปมูลค่าปัจจุบันโหดร้ายมากนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ ความ popular อันนี้ของ Bitcoin Treasury Company ก็แทรกซึมไปประเทศอังกฤษด้วยนะครับ บริษัทหนึ่งน่าสนใจ บริษัทนั้นชื่อ Smarter Web Company ให้ทายกันไหมครับ บริษัทนี้ทำอะไร คิดออกไหมครับ Smarter Web Company ถูกต้องแล้วนะครับ แหมผมก็ตาติ้งโหนนะครับว่าทายกัน Smarter Web Company ทำหน้าที่ดีไซน์เว็บไซต์นะครับ รับจ้างออกแบบเว็บไซต์โดยทั่วไปนะครับ รายได้นี่คือบางมากนะครับ แต่กลายเป็นว่าตอนช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นี้ประกาศนะครับว่าจะลงทุนใน Bitcoin หุ้นนี่คือเด้งโหดเลยนะครับ แค่ ตั้งแต่ เดือน สี่ ปีนี้นะครับ เด้งมาแล้ว สี่ พันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ โหดร้ายจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าดูจากภาพรวมเนี่ยครับของบริษัทที่เข้าไปลงทุนใน Bitcoin ในฝั่งของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ มีการถือ Bitcoin ไปแล้วประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่พอมันก็มีข่าวบวกในสังคมของคริปโตด้วยครับ ปีนี้ในเดือนกรกฎาคมนะครับ ทรัมป์ได้มีการเซ็นออกกฎหมายหลังจากที่กฎหมายตัวนี้ได้ผ่านในสภาคองเกรสนะครับ ชื่อว่า Genius Act ถามว่า Genius Act คืออะไรนะครับ Genius Act ก็คือเป็นการโปรโมทโลกของคริปโตประเภทหนึ่งเนี่ยครับผ่าน stable coins ให้มันรัดกุมนะครับ ถูกต้องตามหลักการ stable coins หน้าที่ของมันก็คือถ้าคุณเอาเงินมาซื้อ stable coins ของเราอันนี้ออกโดยคนที่อยู่ในหลักเกณฑ์กำกับ แล้วก็ได้ใบอนุญาตนั่นเองเนี่ยคุณต้องเอาเงินนั้นไปซื้อดอลลาร์ Treasury ตัวสั้นๆนะครับเพื่อให้มันมี liquidity สูง วันที่มีคนมาไถ่ถอนอยากเอา stable coin ออกไป แล้วก็เอาเงินดอลลาร์สหรัฐออกมานะครับ ต้องมีเงินดอลลาร์ให้มันเพียงพอ ซึ่งกฎตัวนี้ครับมันก็เหมือนกับเป็น rubber stamp อันหนึงนะครับในการที่จะตอบแล้วก็เปิดรับตัวสังคมของโลกคริปโต แล้วก็คริปโตให้ไปอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการจุดชนวน เท่านั้นไม่พอนะครับย้อนกลับไปในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่เป็นต้นมาเนี่ยครับมันมีการคุยกันถึงการ adopt Bitcoin มาเรื่อยๆ ผ่านการลงทุนในกลุ่ม อี ที เอฟ นะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดอยากจะลงทุนใน Bitcoin เนี่ยท่าที่คลาสสิกที่สุดก็คือคุณก็ไปซื้อ Bitcoin ใน Crypto Exchange ใช่ไหมครับ จนกระทั่งมีบริษัทหัวใสนะครับโตขึ้นมาในฝั่งแคนาดา ก็เริ่มมีการเข้าไปทำ derivative อะไรบางอย่าง เพื่อจะมาซื้อ Bitcoin แล้วก็ขายให้นักลงทุนผ่าน อี ที เอฟ แต่ครั้งนี้นะครับของจริงก็คือมีการออกกฎหมายชัดเจนนะครับ อนุญาตให้ อี ที เอฟ สามารถที่จะไปซื้อ Bitcoin ที่เป็น Spot Bitcoin เต็มๆเนี่ยครับเข้ามาเก็บไว้ได้ โดยที่มีเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะครับ การเติบโตของ Bitcoin อี ที เอฟ นั้นก็มีส่วนช่วยนะครับให้เกิดการ adoption ในฝั่งของโลกคริปโต ตัวนี้ก็ทำให้เงินของนักทุนสถาบันเนี่ยไหลมาเทมานะครับ ปัจจุบันนี้ไซส์ของ อี ที เอฟ ที่ไป track Bitcoin รวมถึงคริปโตต่างๆ นั่นเองเนี่ยขึ้นไปแถวแถวแสนกว่าล้านเหรียญแล้วนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับแสนกว่าล้านเหรียญ ซึ่ง Bitcoin นั่นเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ คิดเป็นประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของไซส์ อี ที เอฟ ที่ลิงก์กับคริปโตทั้งหมด Section สุดท้ายนะครับคำถามก็คือดูจากการมารุมมาตุ้มของตลาดจากนักลงทุนรายย่อยแบบนี้นั่นเอง พร้อมทั้งความร้อนแรงของโลกการเก็งกำไรในฝั่งของคริปโต Bitcoin นักลงทุนทั่วไปควรจะตีความมันอย่างไร แล้วมุมมองของทาง ซี อี โอ Office ของเรานั้นคิดอย่างไรในฝั่งของหุ้นต่างประเทศโดยรวมนะครับ เรามีการเข้าไปดูภาพรวมของ Volume นะครับที่มีการซื้อขายผ่านหุ้น tech ที่มีกำไร หุ้นกลุ่มที่เรียกว่า Meme Stock ไปจนถึงหุ้นที่มีการซื้อขายด้วย multiple สูงๆ นั่นเองเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า volume เองเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงเลย แต่ถ้าเกิดไปเทียบกับยุค .com นะครับปี สองพัน ตอนนั้นนี่คือเก็งกำไรในฝั่งของหุ้น World Wide Web ใช่ไหมครับ ไปจนถึงตอนต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ เอ อาร์ เค เค Hyper Growth มันร้อนแรงมากๆ นั่นเองเนี่ย Volume Trade เหล่านี้มันยังไม่ได้ฮอตเท่ากับช่วงนั้นนะครับ ชาร์ตมายังไงขอแปะมานี้เลยครับป้าง ชาร์ตนี้น่าจะเป็นตัวสะท้อนถึงความร้อนแรงของตลาดจากนักลงทุนรายย่อยระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็อยากจะให้สร้างความสบายใจนะครับว่าในภาพรวมของ volume ซื้อขายนั่นเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ร้อนแรงมากนักหนำซ้ำนะครับ ถ้าอยากจะไปดูความร้อนแรงของตลาดเองเนี่ยว่านักลงทุนเปิดรับความเสี่ยงเป็นวงกว้างอย่างแท้จริงนั้น ก็ต้องมาดู short interest เนี่ยครับว่ามันมีสัดส่วนของนักลงทุนสถาบันเองเนี่ยเข้าไป short หุ้นเนี่ยสูงหรือต่ำ ถ้าเกิดตลาดตอนนั้นกลัวมากๆนะครับสัดส่วนของการ short interest เองเนี่ยจะสูง ถ้าตลาดเปิดรับความเสี่ยงมากๆ short interest เองเนี่ยมันก็จะต่ำ ครั้งนี้ short interest เองเนี่ยมันไม่ได้ต่ำเหมือนกับยุค .com นะครับไปถึงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย ก็กลับมานะครับประกอบกับภาพ investment framework ของทางทีม C Office ของเรานะครับ fundamentals valuation แล้วก็ sentiment นะครับ เราดูจากหลาย ๆ มิตินั่นเองเนี่ย fundamentals ต้องยอมรับนะครับว่าภาพ macro momentum นั้นเองเนี่ยอาจจะยังเป็นทิศทางขาลง แต่เริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างที่turn เป็นขาขึ้น เท่านั้นไม่พอนะครับ การเติบโตกำไรโมเมนตัมของการปรับคาดการณ์กำไรนั่นเองเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณเป็นบวกแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ earnings growth model จากสินทรัพย์ที่มันอ่อนไหว กับทิศทางการเติบโตเศรษฐกิจนั่นเองเนี่ยบ่งชี้การเติบโตกำไรในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นระดับที่แข็งแรงมาก valuation แพงจริงนะครับ แต่เราก็มองเนี่ยครับถึงสภาวะที่เฟดมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยได้หนำซ้ำนะครับภาวะทางการเงินเนี่ยยังผ่อนคลายผ่อนคลายอยู่เลย น่าจะเป็นตัวหนุนทำให้ valuation นั่นเองเนี่ยเทรดสูงกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวได้ แล้วก็มาปิดท้ายที่ sentiment เนี่ยครับอย่างที่กล่าวไปนะครับเราไปดูหลาย ๆ มุมเข้ามาผสมกันนั่นเองเนี่ย sentiment ความคิดความอ่านของนักลงทุนโดยรวม โดยมีทั้งสถาบันนะครับกองทุนไปจนถึงนักทุนรายย่อยนั่นเองเนี่ยรวมกันออกมาแล้วมันยังไม่ได้เปิดรับความเสี่ยงจนกระทั่งปิดหูปิดตานะครับแล้วมองเป็นความเสี่ยงกับการลงทุน เราเชื่อนะครับว่า risk reward ของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศตอนนี้ดูสมดุลกันดีนะครับ กลับมาที่ recommendation เนี่ยครับ คนที่มีหุ้นน้อย หรือว่าไม่มีเลย แนะนำทยอยซื้อนะครับ แล้วก็ถ้ามองว่าหุ้นมีการปรับฐานนั้นลงเองเนี่ยเป็นโอกาสในการทยอยซื้อในระดับที่เร็วขึ้น กลยุทธ์หลักๆของเรานะครับ ห้า อันเพื่อตอบโจทย์ครึ่งหลังของปีนี้ไปจนถึงต้นปีหน้านั่นเองเนี่ยมีหลักๆทั้งหมด ห้า ส่วนดังนี้นะครับ ส่วนแรกเน้นกลยุทธ์ Quality กับ Defensive นะครับ เชื่อว่าการเติบโตมันอาจจะมีปรับเพิ่มขึ้นปรับลดลงความผันผวนมาได้ต่อเนื่องนะครับ การที่เน้นกลยุทธ์ Quality กับ Defensive ไว้น่าจะช่วยคุณได้ แล้วก็อีก สี่ กลยุทธ์นะครับ ในฝั่งของ Selective Investment Ideas เราเชื่อว่าโอกาสของการลงทุนหุ้นกลุ่มเหล่านี้เองเนี่ยน่าจะให้ Return เป็นบวกไม่พอนะครับ น่าจะเอาชนะตลาดด้วย ประกอบไปด้วยหุ้น Healthcare หุ้นยุโรป หุ้นกลุ่ม Nuclear Utilities ไปจนถึงหุ้นอินเดียนะครับ สำหรับคลิปครั้งนี้นะครับของฮั่นแน่แชร์รอบโลกก็ขอจบกันลงไปนะครับ หากต้องการจะให้กำลังใจพวกเรานะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งนะครับ ยิ่งได้ยิ่งดีเลยนะครับ เวลามีคอนเทนต์ดีๆ จากทางช่อง ช่องอะไรครับ ช่อง H ช่อง H by KKP นะครับ แหม เขาเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมเองก็เกือบลืมนะครับ ทีมงานนี่คือใบ้มาข้างหลังนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจพวกเราก็ด้วย เพราะว่าเวลามีคอนเทนต์จากช่องของพวกเรานั่นเองเนี่ย ก็จะไปขึ้นฟีดแรกๆบน YouTube App ของทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
วินกันต่อ ลงทุน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปกรอกโค้ดวิน รับหน่วยลงทุน KKP จี เอ็น พี สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile